นี่ใครเนี่ย
โอ้ยืนอยู่บนสะพาน เหมือนจะเป็นตัวละครในภาคหนึ่งอะไอที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะ
พอดีไม่เคยเล่นภาคหนึ่งโอ้ยขวาน
If we get to the other side, can you help us lower it?
เก็บยาก่อน
See, Nick?
ลืมเปิดซับว่ะ
Sometime. Thank you very much.
ไม่ได้เปิดเหรอ
เออ
กูเปิดหรือเปล่าวะช่างมัน
มันตั้งตรงนี้ได้ป่าวะ
เออตั้งได้ตั้งได้
ตรงไหนอะ ชิบหายแล้ว
ตั้งที่เสียง
เสียง
เดี๋ยวรีบตั้งเดี๋ยวกูยิงสกัดไว้กันยิงสกัดไว้
ตรงไหนเสียงแล้วไหนหรอคำบรรยาย
แล้วมันจะมีคำบรรยายอ่ะ
อัน subtitle only หรือ
ให้เดี๋ยวกู
full blah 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 full caption นะ
กดโฟไปเลยโฟไปเลยเดี๋ยวกูขอเช็คของกูก่อนนะว่ามันนี่เปล่า
ฝนตกหนักมากเลยพี่
นั่นดิรู้สึกเย็นเลยเนี่ยเย็นไหม
หนาวเลยเนี่ยหนาวหนาวเหงื่อออกเลย <laughs> เหงื่อ
หนาวยันไข่
รถไปทางไหนรถมาจากสะพานเหรอเอ้ยนี่รถจากด่านแรกนี่
นี่ เออใช่น้ำมันมันหมดไง
โอ้เราเติมตั้งหลายถังเลยนะ
เรา <laughs>
<laughs> แม่ง
ดูด้านหน้ารถเนี่ยแบบเลือดเต็มเลยเนี่ยชนมาแบบแต่สภาพนี่
พร้อมเปิดคลิปหรือยังครับท่าน
กูอัดไปแล้วนะ
อ้าวอัดแล้วอัดไม่เปิดคลิปได้ไงมันผิดธรรมเนียม
<laughs>
เฮ้ยมันต้องเปิดก่อนจะได้เตรียมตัวไงเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
อ๋อ แล้วตอนนี้มึงเปิดบ้างดิตาแล้วกูเปิด
ไอ้ผมเขินเวลาผมอยู่คนดังผมต้องให้เกียรติคนดังเปิดไงเข้าใจไหมพี่
อ๋อ
เปิดสิเฮ้ย
เอาพร้อมนะพร้อมนะ
มันอัดไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวกูขอยืนตรงนี้ก่อน
<laughs> เปิด
อ๋อมา
โอ้เยอะเลย
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Left 4 Dead 2 ใน part ที่ 2 ในด่าน The Passing กับคุณ
คุณรวยครับคุณรวยคนเดิมครับ
ครับคนเดิม
คน part เก่าแหละคนนั้นเนี่ยคนนั้นเลยครับ
แม่งมือถือสั่นและเสียสมาธิ
แล้วทำไมเพื่อนเราไม่เดินมา
เดี๋ยวแป๊บเพื่อนเราอะไม่เราต้องเดิน
อ๋อมันรอพี่ป่ะ
เออวะเกี่ยววะ
น่ะมาแล้วเนี่ยมันต้องไม้ครบเลยมันจะคุ้มกันคนหลังด้วยใช่ไหม
อ๋อมันจะแบบ มันจะรอคนสุดท้ายไง
โอ้ดีเนี่ยดีเป็นบอทที่ดีจริงๆว้า
รอคนสุดท้ายออกมา เอ้ามาถึงเพื่อนแม่งโดนดึงแล้วอะ
อะไรสีส้มๆอ่ะ อู้วุ้ยวุ้ยวุ้ย
โดนสโมเกอร์
smoke weed เลย
โอ้มึงจะโดนนี่แล้วพี่ว่าว
ว้าว ว้าวโอ้
นั่นไงโดนละ
มันกระจับกระแทก
ช่วยช่วย
เจ็บเจ็บ ตอนแรกผมว่าผมเบาเสียงเกมแล้วนะแป๊บ มันยังเบาไม่ได้อีกเหรอมันยังดังอีกเหรอ
ทำไมดังอ่ะ
อ่ะ เบาแล้วเบาเบาเลยทีนี้
<coughs> พร้อมยัง
เบาเบาหวิวเลย
พายุเข้าเนี่ย
ไปหาที่หลบฝนนี่ก่อนเดี๋ยวเป็นหวัด
ผมรู้สึกว่าฝนมันจะตกเยอะกว่าเดิม
ฝนตกหนักมากเลย โอ้เสียงเกมแทบไม่มีเลยทีนี้แต่เสียงลมนี่อื้อเลย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เขียว
ใครเอาน้ำเขียวมาเทแถวนี้ อุ้ย
โอ้ยหลัง
โอ้ฝนตกหนักมากเลยไม่ได้ยินอะไรเลย
โอ้ยิงเพื่อน
ว้าว ว้าวโอ้โอ้โดนลุ่มโดนลุ่ม เฮ้ยมีขวดด้วยมีขวดด้วย
ต้องมีระเบิดเพลิงด้วยวะ
เก็บไงวะกด E
อ้าวไม่มี
โอ้โอ้
เดี๋ยวมาหาของในห้องนี้มีอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เป็น
โอ้ยโดน
โอ้ยนี่
ติดเปลี่ยนเอาปืนสิ
โอ้โอ้ยทำไง โอ้ยอ้อขึ้นไปอยู่ข้างบน
ทำไมเราอยู่คนเดียววะเนี่ย ทิ้งกันหมด มีของดีไหมพี่
ทำไมไม่มีของกินขายแล้ววะ
หิวแป๊บ
ห้องนี้ เฮ้ยอะไร อ๋อถังแก๊สแมว
เฮ้ยไปทำอะไรรอกันบ้าง
เฮ้ยเจอตู้ยา ยาเม็ด
แก้ปวดลดไข้อะหมดยังอะ
เฮ้ยถังออกซิเจนนี่เอามานะ
อ้าวไฟฉายไม่มี
เก็บมาดีกว่า
เปิดไงวะ
เฮ้ยร้านคอม เอาสักหน่อยไหม
โอ้นี่มัน เปิด เครื่องเอาเฮ้ย
Counter Strike เฮ้ยมันมีแต่หน้าจอไม่มี CPU ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เนี่ยอยู่ด้านล่างไง เปิดเครื่อง
เจ้าของร้านก็ไม่อยู่
ข้างใน โอ้โหมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย CPU หลุดออกมาด้วย
ไปออกไป
เอานี่การ์ดจอใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เอาออกไงเนี่ย
โอ้
ก็งูฟัน
ฟันคนทำไม
ไปทางไหนต่อ
รถคันนี้มันบังวะแสดงว่าเราจะต้อง
เราต้องปีนรถใช่ไหมถ้าเป็น assassin นี่ผมปีนนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราเดี๋ยวอ๋อมุดใต้รถไง อ้าวไม่ได้
ต้องวิ่งสไลด์ต้องวิ่งสไลด์วิ่งฟึด
ต้องเข้าไปในห้องนี้เปล่าเนี่ยในห้องนี้น่าจะมีแบบทางเชื่อมอยู่
ไม่ผมหลุดยังพี่
เออใช่ ได้ยินอยู่
โอเคเมื่อกี้ไปโดนสายไม้นิดนึงโอ้นี่มันอะไรเนี่ย
มา
อะไรวะ อะไรอ่ะอ๋อ เอาเงียบ
คอมพิวเตอร์
นึกว่าหลุด
เยอะเนี่ย
อ๋อร้านคอมเก่าเปล่าเขารับซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบอ๋อกึ่งสำนักงานนี่มั้ง
อะไรเนี่ย
เหมือนได้ยินเสียงผีโอ้เยอะว่ะเดี๋ยวเราเอาถังออกซิเจนมา ยี่กูทิ้งไหนวะ
อุ้ย ปีนมาทำไมวะ
ทิ้งห้องนี้
มาสองเลย
เดี๋ยวกูโยน โอ้มาแล้ว
double kill เอ้าทำไมไปทางนั้นกันหมดวะเนี่ย ไปข้างหลัง
หนอไม่ระเบิดนี่
อุ้ย
โอ้โห ไม่มีระเบิดดีเลยด้วย
อุ้ยอุ้ยมันมาทุบหลังอย่างนี้ได้ไง
ตกลงเราจะต้องโดดลงไปนะใช่ไหม
ก็โดดดิพี่นำเลย ไปดิ
ไม่ใช่วะโดดไปนี่มันทางเก่าอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีแบบบันไดลงไปดีๆดิเฮ้ยอะไรวะ
ไปทางไหนประตูอ่ะ
โอ้ hunter
อุ้ย
นั่นไงโดนกินตับ
มันขึ้นคอม อีแค้นจริง
เฮ้ยเจอแล้วเจอทางออก
อุ้ยอะไรเนี่ย
จ็อกกี้
มันมาพาไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ย
เนื้อหอมเหลือเกินนะมึง
เดินนำมักจะเป็นอย่างเงี้ยแหละพี่นำมั่งเละ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ยิงอะไรเขียวๆเดอะฮักเหรอ
Special Zombie เอ้าทำไมไม่ตายวะแล้วกูยิงไม่โดน
ไปเลยโอ้โหลิ้นยาวจริง
อ๋อ Smoker
smoke weed every day เหรอ
มันคอยมาก่อกวนเฮ้ยรถคันนี้อย่าไปยิงมันอย่าไปยิงโดนนะ
ผมไม่มีปืนพี่ผมยิงรถได้ไง
อย่าไปฟัน
เอาฟันก็นับเหรอ
ไอ้ไฟท้ายแดงๆอะนะ
ซอมบี้เรื่องจริงมันจะวิ่งได้ป่าวะพี่
เอ้ยใช่วะ อ๋อไม่ใช่คันนี้ต้องคันนี้ คันที่มันจะมีไอเนี่ย
มันปีนขึ้นไปทำอะไร
มีแสงไฟอยู่ข้างในอะ แสงไฟกระพริบอยู่ข้างในเนี่ยเออเนี่ย
อ๋อระบบ ป้องกันไอ้นั่นใช่ไหม
ใช่ระบบกันขโมยป้องโอ้โหแทง
ไม่เราไม่มีซับมัน โยนรถได้ด้วยอ้วจุก จุก
เฮ้ยเดี๋ยว ปืนกลไปเอาที่ไหนวะ
ไม่ อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเรากู
อย่าเข้ามานะเว้ย
เดี๋ยว นี่กูพลาดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ตายแน่เลย <laughs> มีแต่ขวาน อุ้ยเฉียดหน้านิดเดียว รถมันจะปิดปิดไหมเนี่ยไฟไหม้เนี่ย เรื่องจริงเราขว้างขวานใส่มาแล้วเนี่ย
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ผมไม่มีปืนน่ะ
มีปืนหลักปะ เฮ้ยทำไมเพื่อนเรามีปืนกลวะมันเอามาจากไหน
ไม่มี มันเติมทรูหรือเปล่า
เฮ้ยเราพลา
เราก็มากับมันไม่ใช่เหรอ
ดฉากแรกหรือเปล่า
ฮะที่พื้นน่ะเหรอมีเหรอ
ฉากแรกที่ ไม่รู้อ่ะมันเอามาจากไหนวะ
คงไม่กลับแล้ว
เราเดี๋ยวเดินไปเรื่อย
มันต้องมีใหม่ละ
เดินไปเรื่อยก็น่าจะเจอปืนอยู่
รอฮิวแป๊บอย่าเพิ่งรีบอย่ารีบอย่ารีบ
ตอนนี้ก็ ทนใช้ปืนคู่ไปก่อน
โอ้ผมขวานเลยเนี่ย
X เลยไหม นับหน้า
เอา วิ่งกดอะไรวะ นี่มันชิปนี่มันเดิน
วิ่งไม่ได้ ไม่ ใช่ปกติมันวิ่งไงกดชิปจะเดิน
นี่เกมอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเงียบว่ะ
ถ้ากดชิปผีมจะไม่ได้ยินเสียงเท้านะ ไม่เจอรถอีกแล้ววะ
อุ้ย
อย่าไปชนเด็ดขาด
เสียงอะไรปิ๊ดๆอ่ะ
กูกลัวคอมยิงว่ะ
อุ้ยมัน เขียวเสวยเฉียดหน้า
เฮ้ยรีบเดินมา
โอเคโอเค
อย่าไปอยู่ใกล้รถเลย กลัวคอมมันไปยิง
แถวนี้มันไม่ค่อยมีเลยอ่ะทำไมเงียบจัง
ไปลุยต่อ
ไปเลยนำเลย
หาปืนให้ได้ตอนเนี้ย
ปิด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 
อันนี้อะไรวะ อ๋อไอ้ที่ติด
โทรศัพท์อ่ะ
เลเซอร์
เอาผมใส่ได้ป่าวะ
แต่แม่งไม่มีปืน อันนี้ปืนเหรอวะ โอ้ยปืน Desert
Desert Falcon นะ
ก็ยังดีกว่า ปืนธรรมดา
ใช่
หนึ่งนัดนี่คือซอมบี้ตายเลยนะ
อุ้ยเต็มเลย
ข้างบนนี้อะไร เจอปืนเหรอ
เจอผี ยืนมาคุยโอ้ย อะไรเนี่ยเราต้องไปทางนี้เหรอไม่ใช่
ห้องนี้ โอ้ห้องนี้มาด้านบน ขึ้นมาขึ้นมา
รอด้วยรอด้วยมาแล้วมาแล้ว
ผีเยอะมาก ออกมาข้างนอกเลยครับมาเผชิญหน้า
เราต้องเดินไปเฉาะเลย
อยากได้ปืนจากเพื่อนวะ
ฆ่ามันแล้ว
เราลุมหัวกันฆ่าเพื่อนไหม
มันจะดรอป <laughs> ชั่วร้ายมาก
ลุมหัวกันฆ่า
เข้ามา ฟันไม่เข้าโถ่เอ้ย ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเราต้องมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้ว
ปกติมามันต้องมีผี อู้เต็มเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Boomer ตายไปแล้ว
อือหืออย่าเข้ามาเยอะ
สงสัยเรา <laughs> พลาดเอาปืน เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยโดน Smoker
อุ้ย มันจะไปเยอะอะไรหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาเลยจัดการ โอ้แม่งมี
สวนสนุก โอ้วิทว่ะ
ไหนเดี๋ยวผมเฉาะหัวมันเองพี่ผมเซียนแล้ว
เฮ้ยเอ้ยไม่
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมีถัง
อ๋อ
ไหนวะมันร้องไห้อยู่ตรงไหน
ข้างหน้าปะ
โอ้อยู่เจอแล้วเจอแล้ว
กล้าเหรอพี่
เดี๋ยวเอายิงถังแก๊สไหม ยิงถังออกซิเจนทำไมไม่ระเบิดวะอ๋อมันดีเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามันบึ้มก่อน
เดี๋ยวผมไปตีถังให้ไหมพี่ เฮ้ยมันมีถังไอ้นี่ตรงนี้ด้วย
เราต้องยิงที่จุก
แป๊บหนึ่ง
ยิงที่จุก
นี่มีถังนี้ด้วย บึ้มแน่นอน
ทำไมไม่ระเบิดวะ
นี่เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวปั๊บนี่คืออะไร
โยนไม่แม่นแป๊บหนึ่ง อุ้ย นะผมโยนถังน้ำมันไปแล้วยิงเลยบึ้มเลย
เออวะ ยิงเลย ยิงเลย
ไม่เห็นบึ้มเลย
เออระเบิดแล้วระเบิดแล้วมันมาหาใครมันมาหากูโอ้
อุ้ย มาช่วยแล้วเฮ้อ ตายอ่ะลุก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 
อะเฮือเลยครับเสียงรอเลย เดี๋ยวให้เพื่อนหิวให้ดีกว่า
ทำไมพี่ไม่ถอยครับทำไมพี่ไม่ถอยไหม
แหมถอยแล้ว
ไอ้มันต้องไม่ได้ถอยมันต้องกลับหลังหันแล้ววิ่งเลย
ถอยแบบ moonwalk เลยอ่ะ
moonwalk มันจะช้าเนี่ย แถวนี้อะไรเนี่ยไม่มี ปกติเจอวีดต้องมี ยาไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวอะ
ก็แถวนั้นเวลาเราจัดการมันได้แถวนั้นจะมี พวกที่เติมชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
แถวค่ายนี่มีอะไรอ๋อเจอปืนแล้วเมา เอาเนี่ยมันเป็นปืนสไน
เฮ้ยมีกล่องตรงนี้ด้วย
ดีกว่าไม่มีปืนใช้ดีกว่า
อู้
โอ้ไพ่บอมดีกว่าไม่มีปืนใช้เอามาเฮ้ยมีปืนข้างล่างเว้ย
โยนที่
ปืนกล อ๋อคอมเรามันเปลี่ยนเว้ย มันเอาปืนกลทิ้ง เดี๋ยวขอดูปืนของคอมพิวเตอร์
โอ้มันเยอะจังเลย
เอาปืนของคอมดีกว่า
ได้ด้วยเหรอ
แต่กระสุนมันมีน้อยนะ
วู้
ไพ่บอมแม่งระเบิดเยอะว่ะ แบบอมตะเลยเนี่ยมาปาเล่น
เยอะจริง
โอ้ยจ็อกกี้ โอ้ปล่อยมันเข้ามาได้ไง
ๆมันไม่มีประตูถ้ามีประตูผมปิดไปแล้วพี่เชื่อผม
ปาด้านไหน ปาด้าน
เฮ้ยลืมเอาปืนว่ะ
ปา
ขวานไม่ไหวแล้ว
เอาไว้คุ้ม
ปืนไหนเนี่ย ไรเฟิล
ของฟรีชอบ
ยิงไงวะ
ข้างบน
มันไม่ค่อยนั่นเลย
มันเป็นแบบไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติอะ ยิงแบบต่อเนื่อง
เราต้องไปทางไหนต่อฮะ
เนี่ยพี่เขียว
เขียวเสวยอะ
ไหนวะ
ยิงเข้าหลังเพื่อนเต็มๆ
ตายยังวะ อ๋อตายแล้ว ไปกันดีกว่าเดี๋ยวระเบิดพกมา ไพ่บอมแม่งไม่รอกูเลย
ได้เวลาใช้เลย บึ้ม สวยงาม
โอ้โห แขนขากระเด็นโอ้นี่มัน
ขึ้นไปยืนทำอะไรข้างบนนั้นน่ะ
safe room นี่
อ้าวถึงแล้วเหรอเฮ้ยปิดทำไม
เข้ามา อ๋อปิดประตู <laughs>
โอ้ใจคอไม่ดีเลย
เรียบร้อย เหมือนด่านแรกยังไม่ค่อยมีอะไรนะ
โอ้คนมันเทพไงอันนี้อะไรเนี่ย
เพราะอะไรเนี่ยแพ้คอมเนี่ยโอ้โห
นี่อะแท้งเนี่ยรู้ระดับไหน
โอ้ย
ปลายนั่นไป
มันปาไฟใส่ไง ไฟลุกนี่ทำ damage ได้อย่างมากเลย
นกลานี่เป็นไงโอ้สุดยอด
โอ้ที่โหล โอ้วิท นกล่านักล่า
<laughs> นักล่าวิสแต่
วิท
Witch Hunter ทำไมมันไม่แปลดีๆ
วิท Slayer
เนี่ย65ดูพวกคุณทำอะไรกันโอ้ไม่ได้เลย
โอ้มึงใช้ขวาน
เอ้ยลูกซองลูกซอง
มาละอาวุธคลังแสงพร้อม
นี่ของที่คุณคู่ควร
เฮ้ยคาตานะ
คาตาน่าเหรอ มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย
มึงโยนทิ้งเหรอ
อะไร
หรือว่ามันมีอยู่แล้ว หรือว่ามีอยู่ด้านในเหรอ
บ้าดิผมมีได้ไงล่ะ
โอ้งั้นดีเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
แหลมเลย มึงใช้ปืนอะไรลูกซองเดี๋ยวเพื่อนเราใช้ปืนอะไร
ลูกซองสินี่
เราจะได้แบบใช้ปืนกันคนละอย่างเราเอาปืนกลดีกว่า
เพื่อ <laughs> อย่าไป
ปืนกล
อะไรมากมาย
แบบเรา จะได้แบบหลากหลายไงไม่
บายบาย หมดยังวะมีอีกไหมเนี่ยฮัลโหล